เอามาเอาปลานิ่นมา นี่แมวมองแมวมองมา
ปลาตัวใหญ่เลยพี่น้องปลาจีน
เล่นเจ้าของไงเลยบอกว่า
4 โลเท่าไรแม่นี่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
4 โล2ปลาโถ
อ้าวพ่อว่านี่ขอมาเป็นปนเป็นแก้วเด้อ
ไปแล้วพี่น้องคุณ โอ
มรณภาพแล้วอย่าเอาลง้ไปเถอะ
คุ้มคุ้มคุ้ม
ปลาสีแขกับพี่บ่ ไหลหาไหลหาพี่น้องเอ้ย ว่าท่านขึ้นมา เกิดว่าเจ้าของในป่าไงนะครับเอามาสั่งเอาปลานิ่นเขามาสั่งไว้ก่อนได้ไหมกรรมการเลย เอาขอเพิ่นเนี่ยพ่อว่านี่ขอมาเป็นปนเป็นแก้วเด้ออย่ามาปูว่าจัง โอ้
ไปปะลูกโอ้ยไปไหนสับ
ตอนเจ้าที่เอามาติดเดี๋ยวนี้ท่อนอยู่บ่
เอาไหมเอาไหม
ผู้ขาน้อยตาพ่อกอบอยู่นี่มาก นี่แหละมันจะเป็นของแท้นะครับหามาบูรณะน้อง ท่านกำนันยางให้ออมเด้อนะครับ
นี่ค่ะพานหลักกำลังอันนั่นอยู่ห้องก็ได้สองตัวเนี่ยไปเบิ่งก่อน เอาแหมาสามหลังได้หลังนี่ได้สองตัวค่ะนี่ ตื้อไว้หลายๆพอค่ะอันเดียวเดี๋ยวมันของมันสิปลดมาท่านค่ะนี่ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวสิปลดปลาอยู่ดอกพี่น้องถ้าอยากข้าวกันห้าเราได้อีกยักบาท
จม ว่อยๆพี่น้องเอ้ยเราเปิดโบกมาแล้วนะครับ ทาง
พี่น้อง
ด้านทิศตะวันตกปลาดุก6 โล 8 ขีดนะครับเอาขึ้นทางคณะกรรมการหมู่บ้านพร้อมด้วยท่านกำนันชลบ
นี่ค่ะพี่น้องผู้เสียสีเขียวยืนต้นหนาเฮานี่ค่ะ เพิ่นได้นะคะปลาใหญ่เดี๋ยวสิซูมไปเมื่อไกลๆนะคะนี่
ออกมาตรวจตาตลอด นะครับ
เจ้านี่ได้ปลาใหญ่ผ้าหลักมาได้อีกแล้ว
มาว่าเป็นบ่มีผู้ลวงนะครับ
ข้อยกำลังซูมเบิ่ง
แต่ว่ามันมีขาดบกหม่องใด
ปลาใหญ่น้ำเพิ่นอยู่นี่ นี่ค่ะพี่น้องมันกำลังปลดปลาจากแหอยู่ค่ะปลาใหญ่น่าเป็นปลาอหยังจักอย่างเนี่ยนะคะเบิ่งบ่ชัด
มันบกพร่องหม่องใด พี่น้องอยู่ในน้ำ
โอ้ปลาใหญ่
พี่น้องอยู่ทาง
เรียกปลาใหญ่ทำไม คุณอ่ะ
เป็นจังใด
ปลานั่นไหมพี่น้อง ปลาหยังวะปลาจีนเตะ ปลาหยังก็ค่ะ ปลาจีนใหญ่เตะ ปลาจีนพี่น้องทำพ่อมตัวใหญ่เนาะว่าก็เห็นแล้วนี่ละได้ให้มันผู้อื่นได้หรอนี่ค่ะนะคะพี่น้องบ้านนั้นตั้งล็อตแรกได้สองตัวตะพุ่นละบ้านได้จักเทียอยู่ ถือตัวละ100ตัวนี้บัตร200พี่น้อง
ผลงาน
เออ แรกถือตัวละ100
ตัวละร้อยเด้อยา
โอ้ยอย่ามาได้ซ้ำนี่เถอะเว้ย
อันนี้ล่ะ
โอ้
บ่มีความคืบหน้าแล้วว่าจังไดก็บ่ถึง
ใจน้อยนี่ก็เก่งให้ได้พี่น้องนี่ อ่ะวัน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  อ่ะ เฮ้ยแม่หนูเบิ่งแน่
นะครับว่ามันบกพร่องไหนนะครับแล้วคือ
ปลายังแม่นี่ โอ้ปลาจีน
บวกลบคูณหารกัน
โอ้ตัวมันใหญ่เลยพี่น้องนี่
ประเมินให้พี่น้องปีหน้านะครับ
พ่อมันได้ที่แม่นี่จ้าโอ้จีโร่ปลาจีนเอาปลาจีนมันก็เป็นสีสิแม่
คิดว่า น่าจะดีขึ้นกว่านี้
สีแบบ
ทางนี้เรียกว่าบาง
มันบ่เป็นปลาจีนนี่ดิ
บางอยู่ทางไหนก็ตรง
ถ้าปลาจีนมันจะไม่เป็นสีแดงแบบนี้บ่แม่นบ่
ที่ตายอยู่ทางนี้นะนะครับทางนี้นะทางคุณ
แม่นบ่ เนาะ โอ้ เดี๋ยวแม่ดูท้ายให้
มาอีกแล้วนะครับของไงเล่นแต่ของไงเลยบอกว่า
โอ้ปลาตัวใหญ่เลยพี่น้องปลาจีน 4 โลเท่าไรแม่นี่
นั่นน่ะนั่น
4 โล2ปลาโถ
อ้าวมาทายแล้วอ่ะบาทเดียวกันเอาเขาอ่ะ จะเอาหินยัดท้องมันป่ะ4 โล 7 วัน
เดี๋ยวนะคะ
4 โล 6
ไป โอ้นี่เท่าไรคะเนี่ย
เขียนไปเขียนไป เอาจอยังยัดท้องกันนะ อยู่บ้านไหนครับนี่ มาจากทวัดบุรี เอาตัดหางมันออก
เบิ่งนะคะเบิ่งนะปลา
โอ้ยแทนที่ที่บอกไม่นอกว่าตัดหัวกับพ่อมาเนาะตัดหางมันทวัดบุรี
ยกขึ้นสูง หันหน้ามาเนี่ยค่ะ โอ้เดี๋ยวจักโลค่ะดิ
4 โล 6
4 โล 6มานี่
แมนครับ 4 โล
โอ้
6
ตัวใหญ่ก็หันนี่ตัวนี้ขอบคุณค่ะ
แสดงว่าผู้รับเหมาปฏิมาปีนาแมนบ่นี่ เป็นมาสืบต้องมีแมวว่างเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเห็นไอ้ไข่หนาน้องคอนแก่นเด้อ โอ้
โอ้
อันนี้จะเจ็ดแดงนี่ไงของผู้แท้
นี่ค่ะพี่น้อง ได้เพิ่นหมานอยู่นี่คุ้มแล้วที่200นี่ คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
นะครับ
ปลานิ่นบ่ค่ะ
อ่อนใจในที่นี้คือว่าอย่างเป็นอย่างคือว่าไงเป็นอย่างคือว่าถือ หรือว่าจังใดนะครับ พี่น้องก็ลองเบิ้ง
เตรียมขายเล่นมาค่ะเนี่ยโอ้ปลานิ่นคือตัวใหญ่แท้
ทางที่เป็นก่อน
ขายโลละบาทบาทนี่
เพราะคิดว่าอย่าง
โอ้ไปตาเอาไปหนึ่งแซ่บแท้
คิดว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ทุกการที่ต้อง
สิขายโลละ 100 มันได้บ่
ปั๊มกันมาเนี่ยคิดว่า
ปฏิขายโลละ70ค่ะพี่น้อง
มันสิใหญ่
ตามราคาตลาดเลย
นะครับ
ปลาใหญ่บ่ค่ะ
ใหญ่นะครับบ่ใหญ่
โอ้ไปสั่ง
บ่ใหญ่เด้อพี่น้อง
ไปปลาใหญ่อีกแล้วค่ะพี่น้อง
เย็นๆนะครับใจเย็นๆปลากระโดดมาพี่น้องตึก10 นาทีกันนี้ปลาใหญ่ตัวเนี่ย นี่ผมก็มาเป็นปีปลาสองน้ำแล้วเนี่ย3 กิโลครึ่ง เอาพอตัดหางก็ได้3 โลไม่มันพี่น้องล่วงเขา แค่มาบาดที่นี่
อันนี้เพิ่นขายค่ะพี่น้องเพิ่นขายโลละ70ค่ะ
มัน เสียดายนะพี่น้องนะครับ
เพิ่นลงทุน2คนค่ะ
เอานำไปปรับปรุงเรื่องครับประเภทของเที่ยวใดถือว่าพ้นที่นานะครับกรรมการทุกท่านนั่งขึ้นหลัก
2 บัตร2 แห 400บัตรละ 200 ปลานิ่นมันก็ดี
พี่น้อง
ไปตะหนึ่งแสบไปเผาแสบยี่ก็ตำหุ่งเนาะ
มาบอกมาจากอันนี้เป็นมาขายก็เอามาขายแล้วนะครับพี่น้องผู้มาซื้อนะครับพี่น้องบ้านไก่เลือดเชียงพี่น้องบ้านผำ
นี่ มาแล้วมาแล้ว
แต่ยังไปขอแถวท่าน
นี่ค่ะเพิ่นขายอันขายตำบักหุ่งค่ะ
โอ้ยขอบพระคุณมากๆนะครับ
ทางสาน้ำเลยค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะไปหาผ้าลาค่ะแล้วได้ไปบุ ได้ไปไงสิบอกคนอื่นเอาสิแลนท่านบุพี่น้องแลนหัวซักหัวหวมอยู่ค่ะมัน โอ้ยพออยากจับเลย
ปากที่
ปลานิ่นใหญ่เตะโอ้ปลากระโหโอ้เตะ
ไปนี่ พี่น้องคือหาครับผมมา
โอ้
อาจารย์พี่น้อง
เอ้า
โอ้ นี่นี่ มาแล้วกระห้อ กระโหกระห้อ กระห้อ เอา ขาดแล้วมาดิปลาดู5 โล 3 2มา เอา5 โล 2 อ๋อนี่แมวมองแมวมองมา
โอเคค่ะ
5 กิโล 2 ขีด
โอ้
เอาเทียมซื้อถักหมาเทียมซื้อเอาที่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ค่ะนิดหน่อยรถบาทแม่ ตัวใหญ่ๆนี่บ่ โอ้ทางลง
มาเลยปลาใหญ่ครับปลาใหญ่มาสั่งเด้อพี่น้องขณะนี้เวลา 11 นาฬิกานะครับยังเหลืออีกชั่วโมงนึงนะครับไล่พี่น้องปลายังเหลือในน้ำนะครับปลาในน้ำยังเหลือเอาไปทำตกเวียน ตกดิน
ได้ปะค่ะพอได้อีกแล้ว
เอาให้ลุงจอยเดี๋ยวครับ
บ่ไหลกับมันค่อยเนาะ บ่หมานเลยว่าซั่นรอบนี้เมื่อเพิ่นอยู่บ้านค่อยเพิ่นได้บ่20โลติถึงบ่
โอ้ย30 60โลนี่ครับ60โล
ได้60บ่ติมื้อนั้นป๊าดโธ่ มื้อนี้ได้บ้าง10โลไป ติ โอ้ยเป็นตะเมื่อยแต่200ก็ตามราคาแล้วเนาะ ปลาใหญ่อีกแล้วแล่นบ่ทันหรอกพี่น้องโอ้ยหม่องแล่น ถ้าขึ้นก็ขึ้นเกือบบ่ได้อยู่นี่
เอามาเอาปลานิ่นมาเอามาขายปลานิ่นน่ะ
ได้บ่ผู้พี่น้อง
ปลานิ่นมาครับ
คือบ่
น้อมรับด้วยเลยผมน้อมรับ
บ่คือ
ว่าตกใจหลาย
โอ้น่าสิบ่ถึงหรอกเนาะ ตั้ง4-5ขีดนี่ ปลายังไงนี่ปลาในบ่ ปลา ยังไม่สุก ไปสุก มาห่อนมาห่อนพี่น้องมาเล่นน้ำ มากับห่อนเป็นด้วยกันหรอปะ มาหน่อย พูดพายรักที่ทางคุณพี่น้องบ่ได้จักตัวบ่ทายเอาเราเลยทายเอาแต่ผู้อื่น โอ้ได้อีกแล้วก็ได้ดีแต่วันต่อใหญ่มาทางนี้เดี๋ยววันนี้ <laughs> บักลาก็ถือดีแต่ว่า โอ้ได้อีกแล้วหมานคักถึงได้ตัวละบาทก็เอาละ อีก10 บาทก็10ตัว ว่าหมานพี่น้องผู้หมานกับหมานนี่ดีเด้ผู้บ่หมานกับบ่หมานนี่ดี <laughs> ต้องโดดลงไปน้ำ นี่กินข้าวกันข้างน้องค่ะตึกปลาเมื่อยหน่อยมาค่ะได้บ้างหัน นึกพักเบรก โอ้นี่ลาบปลานี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีแต่ว่าเอาไปหน่อยหนึงเนาะถือว่าว่าแดดปานใดโอเคค่ะ โอ้ออมหนองงัวพี่น้อง จ้าขอบคุณค่ะ โอ้ย น้องแล้วประมาณเลยว่าจังซั่นนะ <laughs> โอ้เอาพี่น้องเบิ่งปลาเพิ่นได้เพิ่นสิกลับแล้วว่าซั่นบ่ได้ว่าซั่น โอ้
กิโลเหมือนกัน
ไอ้ปลาจีนตัวนึง ไอ้ซ้ำนี่ล่ะพะนะคุ้มบ่นี่200บ่อะ
ไปซื้อมาตั้งแต่
คุ้มอยู่ดอกซ้ำราคาเนาะ ผู้อื่นเด้เงินนำกันหลายคน โอ้ จักอีหยังเนาะ บ่ฮู้คือกันขนาดเป็นคนแถวนี้ ยินแต่เพิ่นมาลงก็มาลงนำเพิ่น อันนี้ก็ได้เด้ โอ้
ครับยังนับอยู่นะครับเนาะ ระวังปลาใหญ่นะครับ
มื้อนั้นเราหมานบ่คักนี่ มื้อนี้เราบ่คือเลยพะนะ ได้หลายกว่าหมู่เอื้อยอยู่ ได้สองตัวหนึ่ง <laughs> ได้กลับแล้วว่าซั่นพี่น้อง ได้ส่ำนี้ละ พุ้นละมื้อหน้าพ้อกันใหม่มื้อใดบุ กันเสาร์อาทิตย์พุ้นละ มาจากไสก่อนนี่ หนองหมื่นทานน่ะ สามารถพี่น้อง โอ้ ส่ำนี้ก็เอาละ 200 ไปเลย เจอกันพุ้นละมื้อใด เสาร์อาทิตย์จะพ้อกันใหม่เฮา ไปแล้วพี่น้องพุ้น น้องที่เพิ่นหมานมื้อนั้นล่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่ค่อยหมานกลับแล้ว ตึกไปก็เสียแฮงซื่อ
ได้รอบร้อยเที่ย มาแล้ว มาแล้ว
ร้อยเที่ยได้ตัวหนึ่ง ตายเลยล่ะ ก็คือ เอาพี่น้อง พาลักหมาน มาฮอดเล่าแล้วก็หมานเลย ว่าแสดงว่าถ่าข่อยตัวนี้
มาแล้ว ได้รอบร้อยเที่ย
ข่อยไปถ่ายผู้อื่น หัวกลับมาถ่ายเล่าเราได้เลย
เขียนนี่คือเก่าเหรอมื้อแลงนี่
ยานวดหมู่ 8
เดี๋ยวจ้างค่านวดอีกแล้วบัดนี้ โอ้ หมานพี่น้องหมาน ตัวที่สามค่ะ
ตัวที่สามค่ะ
โอเค โอ้ย สวัสดีแต่ละตัวเจ้ามัน ปลาจากโลนี่พ่อ บอก ซื้อไปซื้อเพิ่นมาบ่นี่
ครับ มา 2 โล
โอ้ 2 โล จักบาทค่ะอยู่นี่
ร้อยเดียว
โอ้ คุ้มอยู่ เอารถจ้า
คุ้มบ่พอ
ธรรมดาๆ
บ่แม่น เว้าถึงเว้าจริง
บัตร 300 ก็คุ้ม
เออ คุ้มอยู่ แต่ว่าสิหากำไรบ่มีนะครับ อันถ้าว่าส่ำนี้ หรือว่าพอไปพอมาคือ 300 นี่ค่าบัตร 200 ค่าน้ำมันรถนะครับ ถือว่าคุ้มบ่ขาดนะ
นี่ค่ะพี่น้อง ซื้อน้ำแก้เมื่อยแดดค่ะพี่น้อง แดดเหลือเกิน
นั่นน่ะ
นี่ค่ะ น้องๆ ตึกปลา บ้านขอน เอ้ย หนองขอนแก่นค่ะพี่น้อง
เราก็ต้องฟังมาเสนอไป
โอ้ แต่สาบ้านแหก็กินขาดแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง มาหานั่งเซาฮ่มค่ะ บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งปานใดค่ะ เห็นแต่ปลา เห็นแต่ผู้ตึกปลาล่ะ ผู้บ่ตึกปลาบ่ได้เห็นค่ะ เพราะว่าตอนนี้ดีค่ะ หาฮ่มอยู่ค่ะพี่น้องนี่
ไปประมาณเดี๋ยวพ่อพี่มา
รอบที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วก็เป็นลงหนองตึกแหอยู่บ้านคอยเมืองแก้วนะคะพี่น้อง บัดนี้ก็เป็นอยู่บ้านผำนะคะ หนองขอนแก่นค่ะพี่น้อง
เออ แม่น
ก็มีปลาอยู่ค่ะ แต่ว่าผู้ใดก็ได้ ผู้บ่ได้ก็บ่ค่อยได้ล่ะพี่น้อง เอ้า ก็สมาหมานอยู่ผู้เดียวแต่บัดที่นี่ มาบัดใดก็ได้บัดนั้นตัวนี้ เอาอีกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ
พร้อมได้บัตรไป
ตัวใหญ่ค่ะ
โอ้
คุณนะ โอ้ คุ้มคุ้มคุ้ม
ปึ๊บ เพชรแดง เออ เกือบหาหมดละ ครับ ต่ำสุดที่น้ำหนัก 3 กิโล 5 ขีด ตกตาชั่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหากว่าไต่เลข 4 คือตกตาชั่งนะครับ ครับ สำหรับรางวัลที่ 4 กับรางวัลที่ 5 นะครับ ผมคิดว่ามันจะได้คล้องกัน แต่ว่าบ่มีผู้ใดเอาปลาคอใหญ่มา ผมก็เลยจะเอารางวัลที่ 5 นี่ กับรางวัลปลาคอใหญ่ร่วมกันนะพอเนาะ ให้เพิ่นเนาะ แยกเป็นสองชิ้นได้ปะครับ ได้ปะพอ เออ พอมันมีสองเจ้าเนาะ ให้เพิ่นรางวัลนำกันก็แล้วกันนะครับ ช่วย
อันนี้รางวัลที่ไหนคะนี่ รางวัลที่ 5 รางวัลที่ 5
ผมขอมอบให้คุณพ่ออ่อนนะครับ บ้านอ้นจตุ เป็นผู้รับรางวัลปลานิลใหญ่ เอา ถ้าเอานำเพิ่นนะครับ เอาถ่ายรูปไปเพิ่นนำครับ ขอขอบพระคุณเจ้าของรางวัลนะครับ นี่เพิ่นมา รางวัลที่ 1 ปีนี้นะครับ คุณพ่อพันธุ์หนองหินนะครับ 5 โล 2
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ถ่ายรูปกันพ่อลุง เดี๋ยวครับ
ครับ
เอาหันมาทางนี้ หันมาทางนี้ พ่อลุงหัน เออครับ ยินดีครับ ยินดีครับ โอเคครับ เป็นหลัก
ครับ รางวัลที่ 1 ครับ มานี่คุณพ่อพันธุ์นะครับ หนองหินครับ นี่เอาแค่ไปนี่ 5 โล 2 เนี่ย
5 โล 2 นี่ชื่ออะไร
500 บาท โอ้ ได้โลละ 100 ได้ปะ ปลาอยู่ไสล่ะ ปลาเอาขึ้นอยู่
ปลา เอาปลามาให้กรรมการมาสิ
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ หาอยู่หากินตามธรรมชาติค่ะ น้องๆ ตึกแหบ้านผำค่ะพี่น้อง หนองขอนแก่นค่ะพี่น้อง ปีนี้ปีแรกค่ะ มาบ่ทันเพิ่นมาวางสวยๆ นี่พี่น้อง ไปธุระของก็มาเนาะค่ะ เอา พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ